งานประกาศผลรางวัล Italthai Portrait Prize 2024 การประกวดภาพวาดพอร์เทรตระดับชาติประจำปี 2567 ประกาศผลพร้อมมอบรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับงาน Italthai Portrait Prize 2024 ประกวดภาพวาดพอร์เทรตระดับชาติประจำปี 2567 โดยมีกลุ่มบริษัทอิตัลไทยเป็นผู้สนับสนุนหลัก ร่วมกับ River City Bangkok เป็นเจ้าภาพสถานที่จัดการประกวด การประกวดนี้ได้จัดขึ้นมาเป็นปีที่ 4 และยังคงรักษาจุดมุ่งหมาย ที่อยากเป็นเวทีผลักดันศิลปินทั้งมือสมัครเล่นและมืออาชีพ ให้ได้เฉิดฉายในแวดวงศิลปะ ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ โดยในปีนี้ได้มีการยกระดับสู่การขับเคลื่อน และตั้งคำถามกับประเด็นทางสังคมในปัจจุบัน ผ่านภาพของผู้ชนะในแต่ละรางวัลอีกด้วย โดยมีคุณชัชชาติ สิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และคุณยุทธชัย จรณจิต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทอิตัลไทยร่วมประกาศผลและมอบรางวัล
So today is the fourth year that we do the Italthai Portrait Prize. We're very excited that the winners have come on to show that their best work, and they're very young artists, amateur artists. And I want to wish all of the people that want to enter the Portrait Prize to really look into the competition and join next year. You can see that this year there are a lot of entries. They're very high quality, so we would like to promote them and then so that they can enhance more of their works in the future.
ครับก็ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ ที่ Italthai Portrait Prize ได้จัดขึ้นที่ River City นะครับ คุณลินดาเองก็เห็นว่าทุกๆ ปีมันมีจำนวนผู้เข้าสมัครเนี่ยเยอะขึ้นทุกปีนะครับ ซึ่งเราก็ยังอยากจะได้มากขึ้นทุกๆ ปี แล้วก็คุณภาพของงานเนี่ยก็ ดีขึ้นทุกๆ ปีนะครับ ซึ่งในที่สุดผมว่างานนี้เราจะยืนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราอยากจะให้เป็นอีเวนต์เป็น national event ด้วยสำหรับ community ในกรุงเทพและในเมืองไทยที่จะสามารถ เปิดโอกาสให้กับศิลปินหน้าใหม่ และศิลปินที่เป็นสมัครเล่นด้วยนะครับ ได้มีโอกาสได้แสดงฝีมือ แล้วก็ส่งภาพวาด portrait เข้ามาประกวดกันนะครับ ซึ่งทางผม กับคุณลินดาก็เป็น collector อยู่แล้วเป็น คนชอบศิลปะอยู่แล้ว แล้วก็ซื้อศิลปะด้วย ซึ่งงานพวกนี้ต่อไปก็จะมีมูลค่าขึ้นนะครับ ซึ่งในที่สุดถ้า ผู้สมัคร คนใดที่ส่งเข้ามาเนี่ยฮะก็จะมีเราก็จะพยายามจะช่วยในการที่จะ connect กับพวกแกลเลอรี่ด้วย เพื่อในที่สุดแกลเลอรี่ก็จะสามารถ work กับ artist ในการที่จะ develop งานขึ้นมาใหม่ ในการที่จะสร้างราคาแล้วก็สร้างโปรไฟล์ให้กับ artist นั้นๆ ซึ่ง ในช่วงเวลา เกือบ 10 ปีที่คุณลินดาทำงานอยู่ River City นะครับ คุณลินดาได้เห็น evolution ของ artist หน้าใหม่จนเป็น artist ระดับโลกหลายท่านนะครับ โดยทำงานร่วมกับแกลเลอรี่ใหญ่ ๆ ที่เป็น tenants อยู่ที่ River City ก็ยากทุกปีอะครับ เพราะว่าภาพมันเยอะแล้วก็ธีมของงานจริง ๆ เราก็พยายามจะมองให้มัน reflect กับสถานการณ์ในบ้านเมืองมากที่สุด ซึ่งปีนี้ winner ของ Portrait Prize เนี่ยก็เป็นอะไรที่ฉีกแนว Portrait Prize ในทุกๆปีนะครับ เพราะว่าเป็น reflect current state ของคนไทยที่เป็นอาจจะเป็น Gen Z Gen ใหม่ๆเนาะซึ่งผมอาจจะหลุด Gen ไปแล้วนะฮะซึ่งในที่สุดจะทำยังไงให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาสามารถแสดงออกได้เรื่อง diversity เรื่อง freedom of speech เรื่อง LGBTQ ทั้งหลายเนี่ยเรา embrace ในฐานะคนไทย ซึ่งในสังคมของ art community เนี่ยผมว่าเราต้องเปิดรับในการที่คนสามารถแสดงออก จะเป็นแสดงออกในทางด้านศิลปะ หรือจะแสดงออกในการแต่งตัวหรือการแต่งหน้า ซึ่งผมว่า community ของกรุงเทพเนี่ยเป็น community ที่ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็เปิดรับนะครับคนในทุกๆ background โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ที่เราเห็นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่ากรรมการทุกคนก็เลยโหวตให้ภาพชิ้นนี้ได้รางวัลที่หนึ่งในปีนี้ครับ ก็จริงๆ through เว็บไซต์เราได้ครับ หรือจะมาที่ River City ได้เสมอครับ เราเปิดทุกวันนะครับเราประสบการณ์การดูศิลปะนี้ต้องมาดูภาพจริงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราอาจจะแชร์เรื่อง story ด้วยกับรูปที่ได้รางวัลว่าทำไมมัน
ใช่ใช่
มี story อะไรเขาถึงอยากจะวาดรูปนี้ออกมานะครับ ซึ่งถ้าคุณอ่านแล้วเข้าใจแล้วอ่านแล้วแบบเออยอมรับเปิดรับนะครับ ว่าเขาทำไมเขาถึงวาดรูปนี้ขึ้นมา ผมว่ามันก็จะทำให้การดูศิลปะมันมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ มี impact มากขึ้น
ตื่นเต้นมากครับยังพูดอะไรไม่ถูกเลยเพราะว่าเป็นการประกวดครั้งแรกด้วยครับก็แต่ก็ตั้งใจเขียนเต็มที่อยู่ครับก็ตื่นเต้นมากครับดีใจมากที่ผลออกมาเป็นอย่างนี้ครับผมเลือกวาดเป็นแฟนตัวเองครับก็ถ้านอกเหนือจากครอบครัวก็มีแค่เขาที่ครับที่อยากวาดตอนนี้เพราะว่าค่อนข้างทำอะไรด้วยกันมาเยอะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแข็งแกร่งคนหนึ่งเลยที่แบบอยากจะเอามาถ่ายทอดเพราะว่า หลายอย่างที่บุคลิกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าผู้หญิงคนนี้แบบแข็งแกร่งแค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ
ผลงานของผมนะครับ ก็ผมประทับใจในความเป็นกุลสตรีของภรรยาผม ซึ่งมีรากเหง้ามาจากความเป็นอีสาน ความเป็นบรรพบุรุษของไทยเราครับ ซึ่งหน้าที่ของภรรยาก็ทำกับข้าวทำงานบ้านอะไรประมาณนั้นครับ ผมประทับใจมากผมก็เลย บรรเลงลงพื้นผ้าใบเลยครับ <laughs> งานนี้ก็คือ ให้อิสรภาพทางการแสดงออกมากเลยครับ คือไม่จำกัดเรื่องเทคนิค ไม่จำกัด แนวความคิดนะครับ แต่ก็ขอให้อยู่ในเรื่องของ portrait นะครับ ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆ แล้วก็ได้พบปะกับ ศิลปินท่านอื่นนะครับ ได้เจอกับ art creator ของท่านอื่นด้วยครับ
ผลงานของผมนะครับผม วาดง่ายเลยครับผมวาดเพื่อนตัวเองครับแต่ว่าเป็นเพื่อนที่ความรู้สึกของผมคือผมประทับใจความที่คนหนึ่งอยู่เชียงรายอีกคนหนึ่งอยู่ตรังครับแล้วก็เป็นตัวผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ชอบในศิลปะเหมือนกันแล้วก็เข้ามาเรียนใน จังหวัดนครปฐมครับเข้ามาเรียนโรงเรียนสาธิตศิลปากรครับก็เลยรู้สึกว่าทุกคนชอบศิลปะเหมือนกันเลยได้มาเจอกันรู้สึกว่าเป็นพรหมลิขิตที่ดีครับก็เลยวาดออกมาเป็นรูปที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้ครับรู้สึกว่างานประกวดนี้ค่อนข้างดีเลยครับ Portrait Prize เพราะว่าผมปีที่แล้วผมก็เห็นงานนี้ผ่านจากรุ่นพี่ที่ไปแข่งมาบ้างอะไรมาบ้างครับแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องได้มาสักครั้งก็เลยเข้าม.4 มาก็เลยอยากจะลองดูสักครั้งครับก็ถือว่าเป็นปีแรกที่ได้ส่งครับแล้วก็มีความสุขมากครับที่ได้มาตรงนี้เพราะว่างานมีคุณภาพมากแล้วก็เป็นการเปิดกว้างมากเพราะว่าเขาจำกัดเทคนิคน้อยมากแล้วก็วันนี้มีความสุขมากครับที่ได้มาวันนี้ครับผมขอบคุณครับ